หลอนไปหมดแล้วขยับตัวอะไรไม่ได้เลย ที่บอกว่ามามุกใหม่เป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อก่อนอาจจะส่งลิงก์ให้เรามากดลิงก์แล้วปรากฏว่าเงินหาย
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมส่งมาเป็นสแกน QR code ให้เราสแกน QR code แต่ไม่ใช่เป็นการโอนเงินจ่ายตังอะไรนะคะ เป็นการสแกน QR code เพิ่มเพื่อนในไลน์นี่แหละ
อืม
แล้วบอกว่าเจอไวรัสค่ะ ไปดูนะคะคุณผู้ชมผู้เสียหายเนี่ยเป็นร้านอาหาร ย้อนไปคือช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไปเจอการฉ้อโกงออนไลน์รูปแบบใหม่ๆของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เรียกว่า QR code หลอกดูดเงิน
ค่ะ
งานนี้ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES ก็เลยส่งนางสาวนพวรรณหัวใจมั่นโฆษกกระทรวงฝ่ายการเมือง ออกมาเตือนประชาชนกันหน่อยค่ะ โดยในเคสนี้มิจฉาชีพติดต่อมาทางร้านอาหารผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE สั่งข้าวกล่องจำนวน 100 กล่อง ก็มีการโอนมัดจำมาก่อนนะ
ค่ะ
2,000 บาท
แหมดูน่าเชื่อถือเลยนะมีการโอนมัดจำมาก่อนแล้วปรากฏว่าวันต่อมาค่ะคนร้ายเขาโทรศัพท์มาที่ร้านอีกครั้งหนึ่งบอกว่าขอเพิ่มยอดของข้าวกล่องอีกนะแล้วก็บอกแบบนี้บอกว่างั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าคุยทางโทรศัพท์อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เดี๋ยวหนูส่ง QR code ไปให้พี่นะแล้วพี่ add มาเลยเพิ่มเพื่อนใน LINE เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อใน LINE จะได้ง่ายในเรื่องของรายละเอียดการสั่งเรื่องของการโอนเงินนะคะทีนี้ทางร้านก็หลงเชื่อค่ะก็มีการสแกน QR code เข้าไปแต่หลังจากที่สแกนนะคะปรากฏว่าหน้าจอโทรศัพท์มันมีลักษณะเหมือนถูกไวรัสค่ะคุณเหมือนฝันทางเจ้าของโทรศัพท์หรือว่าทางเจ้าของร้านนะคะ
ค่ะ
เห็นท่าไม่ดีแล้วสิ่งแรกที่ทำก็คือไปเข้าแอปธนาคารก่อนเลยเอาเงินที่มีอยู่จากในบัญชีที่อยู่ในโทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ยนะคะโอนออกไปไว้บัญชีอื่นก่อนแล้วหลังจากนั้นต่อมาโทรศัพท์เริ่มค้างระบบเริ่มรวนทีนี้ปิดเครื่องเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะจากกรณีนี้นะคะทางภาครัฐก็เลยแจ้งเตือนประชาชนในการใช้จ่ายสินค้าหรือบริการต่างๆให้ระวังและมีสติในการใช้งานควรตรวจสอบแหล่งที่มาของ QR code ว่ามีความเชื่อถือหรือไม่หากพบว่าลิงก์ที่ปรากฏมาเนี่ยแปลกๆไม่ตรงกับชื่อเว็บไซต์ที่ใช้บริการอยู่ก็ไม่ควรที่จะกดสแกนต่อหรือจะมีการโอนเงินทำธุรกรรมอะไรควรตรวจสอบให้แน่ชัดว่าเป็นบัญชีของผู้ขายจริงๆไหมโดยสอบถามยืนยันกับผู้ขายว่าใช่ไหมเนี่ยบัญชีเนี่ยที่จะโอนไปอ่ะใช่ของคุณจริงไหมก่อนที่จะมีการโอนเงินชำระเงินค่าสินค้าไปเพราะว่าคนร้ายสามารถสร้าง
ค่ะ ค่ะ
QR code ปลอมบัญชีอื่นซึ่งไม่ใช่บัญชีของร้านค้าเอามาหลอกเราได้เพราะฉะนั้นจึงขอเตือนในส่วนนี้ว่าให้เพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ตระหนักกันให้มากนะคะ
คือเป็นลักษณะของ QR code ที่ให้เพิ่มเพื่อนแบบนี้แล้วก็มีการอ้างในเรื่องของอ้าวพี่คุยกันในไลน์สะดวกกว่านะถ้าต้องการรายละเอียดอะไรเดี๋ยวแจ้งเข้าไปในนั้นจะได้ไม่ลืมกันมันก็เลยทำให้มันดูเหมือนน่าเชื่อถือนะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้การที่จะตรวจสอบเนี่ยนะคะอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือระมัดระวังกันให้มากนะคะคุณผู้ชม